นิทานลูกหนัง ถ้าผมพูดประโยคนี้ที่ว่านักเตะเทวดาครับ พวกคุณนึกถึงใครครับ คนเดียวที่ผมนึกถึงและนึกออกเลยนะครับ คือตำนานคนนี้ที่เก่งและอัจฉริยะเหลือเกิน จะว่าเป็นสตีฟ จ็อบส์แห่งวงการลูกหนังก็ว่าได้ครับ ตำนานที่ผมพูดถึงมีชื่อว่าโยฮัน ครัฟฟ์ครับ โยฮัน ครัฟฟ์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน หนึ่งเก้าสี่เจ็ด นะครับ ประเทศเนเธอร์แลนด์ครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนย้อนเวลาไปดูครับว่านักเตะเทวดาคนนี้เขาเทพขนาดไหน และที่สำคัญครับ เขาคือผู้ให้กำเนิดติกิตาก้าครับ สไตล์การเล่นฟุตบอลแบบบาร์เซโลนาครับ ครัฟฟ์ได้ขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่อาแจกด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้นครับ โดยยิงได้เพียงแค่ลูกเดียวตลอดฤดูกาลนั้นนะครับ แต่ในฤดูกาลถัดมาครับ ครัฟฟ์ก็ได้มาเล่นเป็นตัวจริงของอาแจกอย่างเต็มตัวครับ ก่อนที่จะแสดงความสามารถพาอาแจกคว้าแชมป์เอเรดิวีซีได้แบบไร้คู่ต่อสู้ครับ โดยครัฟฟ์ยิงไปทั้งสิ้น ยี่สิบห้า ประตูครับ จากการลงเล่น ยี่สิบสาม นัด คว้าตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมของเนเธอร์แลนด์ได้อีกหนึ่งรางวัลครับ ด้วยวัยเพียง สิบแปด ปีเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นครัฟฟ์ก็กลายเป็นนักเตะอันดับหนึ่งของวงการฟุตบอลเนเธอร์แลนด์ไปเลยครับ ครัฟฟ์ก็สามารถยกระดับการเล่นของเนเธอร์แลนด์จากที่เคยเป็นแค่ทีมประดับไม้นะครับของยุโรป กลายเป็นทีมระดับแนวหน้าของทวีปครับ ส่วนผลงานกับทีมอาแจกครัฟฟ์ก็สามารถพาอาแจกเนี่ยชนะเลิศยูโรเปียนคัพซึ่งเป็นความปรารถนาของแฟนฟุตบอลได้สำเร็จครับ นอกจากนี้แล้วการคว้าแชมป์ดังกล่าวทำให้ครัฟฟ์เนี่ยได้รับรางวัลฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปีของทวีปยุโรปครับหรือบาลงดอร์ครับไปครองอีกหนึ่งตำแหน่งด้วย นับเป็นนักฟุตบอลชาวดัตช์รายแรกนะฮะที่ได้สัมผัสกับรางวัลนี้ หลังจากนั้นเขาก็พาอาแจกคว้าแชมป์ยุโรปอีกสองสมัยซ้อนครับ ซึ่งเป็นทีมแรกนับจากเรอัลมาดริดที่คว้าแชมป์รายการนี้ได้สามปีซ้อนติดต่อกันครับ จากความสำเร็จดังนี้นะฮะ ครัฟฟ์ตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมกับบาร์เซโลนาและครัฟฟ์ก็ไม่ทำให้แฟนบาร์เซโลนาผิดหวังครับ เมื่อเขาพาทีมล้มเรอัลมาดริดและคว้าแชมป์ลาลิก้าประจำปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ได้อย่างยิ่งใหญ่ครับ โดยเฉพาะนัดที่อยู่ในความทรงจำก็คือนัดที่ครัฟฟ์และนักฟุตบอลคนอื่นๆของบาร์เซโลนานะครับ บุกไปเอาชนะเรอัลมาดริดคู่ปรับตลอดกาลด้วยประตูถล่มถึง ห้า ประตูต่อศูนย์ด้วยกันครับ นี่คือความสามารถของนักเตะเทวดาคนนี้นะครับ แต่สิ่งที่มันสุดยอดกว่านั้นครับ โยฮัน ครัฟฟ์คือผู้ให้กำเนิดติกิตาก้า และเป็นแนวทางการทำทีมของบาร์เซโลนาครับ หากย้อนไปเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม หนึ่งเก้าแปดแปด ครับ นูเนสประกาศว่าในฤดูกาลหน้าเนี่ย หนึ่งเก้าแปดเก้า ครับ บาร์เซโลนาจะมีผู้จัดการทีมคนใหม่ที่ชื่อว่า โยฮัน ครัฟฟ์ ข่าวนี้สร้างความตื่นตะลึงให้กับแฟนบาร์เซโลนาอย่างมากครับ นั่นเพราะครัฟฟ์เนี่ยเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลก นอกจากนั้นครัฟฟ์เคยเป็นผู้เล่นบาร์เซโลนามาก่อน และสร้างความสำเร็จไว้มากมายกับทีมบาร์เซโลนาครับ แต่รู้ไหมฮะ การประชุมทีมครั้งแรกครับ เกิดในช่วง pre-season ก่อนฤดูกาลจะเริ่ม ครัฟฟ์แนะนำตัวกับทุกคนครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องแนะนำก็ได้นะ เพราะว่าทุกคนรู้จักอยู่แล้วว่าเขาเป็นใคร จากนั้นก็หยิบกระดานดำครับ แล้ววาดแผนการเล่นที่เขาจะใช้ฤดูกาลนี้ขึ้นมา ครัฟฟ์วาดกองหลังสามคน กองกลางสี่คน ปีกซ้ายหนึ่ง ปีกขวาหนึ่ง และกองหน้าตัวเป้าหนึ่งคนครับ คนในทีมมองหน้ากันแบบงงมากๆครับ เพราะไม่เคยเจอแผนการเล่นแบบนี้ครับ ครัฟฟ์อธิบายว่ากองหลังสามคนก็พอแล้ว เพราะในเกมฟุตบอลพื้นที่สำคัญที่สุดคือกองกลาง ลองคิดดูนะ ถ้าเราใช้กองหลังสี่คน เพื่อประกบกองหน้าคู่แข่งสองคน แปลว่าอีกหกคนที่เหลือของเราก็ต้องไปสู้กับแนวรับอีกแปดคนของคู่แข่ง ซึ่งจำนวนที่มากกว่ากันสองคนแบบนั้น คุณไม่มีทางชนะได้หรอก ดังนั้นเราต้องดันกองหลังหนึ่งตัวไปเล่นด้านหน้า แผนของครัฟฟ์จะสลับกันตลอดเวลาครับ ระหว่าง สาม สี่ สาม สี่ สาม สาม นักเตะจำเป็นต้องเตรียมความพร้อมอยู่เสมอ เพราะว่าครัฟฟ์จะสั่งให้เล่นแผนไหนเนี่ย จะต้องสามารถขยับเคลื่อนที่ได้ตลอดเวลาในระหว่างเกม ครัฟฟ์จะสลับแผนอยู่เสมอตามสถานการณ์นะครับ ดังนั้นนักเตะที่จะเล่นกับบาร์เซโลนาของเขาต้องมีความเข้าใจในการยืนตำแหน่งสูงมาก คือเมื่อเขาสั่งให้เล่นแผนนี้ นักเตะต้องรู้ว่าควรจะไปยืนตรงไหน เช่นเดียวกันพอสลับไปอีกแผน นักเตะก็ต้องรู้ว่าควรไปยืนจุดไหนและเล่นยังไงครับ วิธีการของครัฟฟ์จะเห็นได้ว่านักเตะบาร์เซโลนาโดยเฉพาะกลุ่มแผงหลังจะยืดหยุ่นมาก แต่ละคนเล่นได้หลายตำแหน่งครับ เป๊ป กวาร์ดิโอลายืนกองกลางตัวรับก็ได้ หรือยืนเซนเตอร์แบ็กก็ได้ครับ ดังนั้นครัฟฟ์เลยมีทัศนคติที่ว่าทำไมเกมฟุตบอลของบาร์เซโลนาไม่ดึงเอาความงดงามที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองออกมาใช้ เขาคิดว่าถ้าหากสร้างบาร์เซโลนาให้มีอัตลักษณ์ของตัวเอง เป็นสโมสรที่เล่นฟุตบอลได้สวยเหมือนความงามของเมืองเนี่ย มันจะทำให้แฟนบอลรู้สึกผูกพันกับทีมมากขึ้น และเมื่อทุกอย่างลงตัว ชัยชนะก็จะตามมาที่หลังเองครับ จากในอดีตครับที่บาร์เซโลนาไม่มีแนวทางในการเล่นชัดเจน แต่เมื่อครัฟฟ์เข้าไป เขาสร้างบาร์เซโลนาให้เล่นฟุตบอลเกมรุก แค่ชนะอย่างเดียวไม่พอครับ แต่ต้องชนะด้วยวิถีทางของสโมสรด้วย หรืออาจสรุปได้ว่าคอนเซปต์สามอย่างของครัฟฟ์เนี่ยได้เปลี่ยนแปลงบาร์เซโลนาไปตลอดกาลครับนักเตะของบาร์เซโลนาต้องฉลาดเมื่อแผนเปลี่ยนต้องเล่นตามแผนใหม่ให้ได้นักเตะประเภทแข็งทื่อทำเป็นอย่างเดียวไม่มีส่วนร่วมใดๆกับเพื่อนเนี่ยแบบนี้ครับไม่ต้องการแม้แต่กองหลังก็ต้องทำหน้าที่ได้หลายอย่างเมื่อมีนักเตะตัวเล็กๆถูกดันขึ้นมาจากอะคาเดมี่ครับก็เลือกใช้ดาวรุ่งเหล่านั้นคนตัวเล็กมีข้อดีคือจ่ายบอลเท้าสู่เท้าแม่น พวกเขาจะหลีกเลี่ยงการปะทะกับตัวใหญ่เพราะปะทะไปก็กระเด็นครับดังนั้นนักเตะตัวเล็กจะจ่ายบอลแล้วหนีจ่ายบอลแล้วฉีกไปรอรับบอลอีกด้านใช้การต่อบอลสั้นในการโจมตีคู่แข่งและยืนยันกับเยาวชนว่าต่อให้นักเตะจะตัวเล็กขนาดไหนแต่ถ้าเทคนิคดีก็มีโอกาสเลื่อนมาเล่นชุดใหญ่อย่างแน่นอน และข้อสุดท้ายครับครับเปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้ปล่อยของครับเป้าหมายคืออยากให้เกมบาร์เซโลนานั้นสวยงามที่สุดถ้านักเตะอยากโชว์อยากจะทำอะไรครับจะไม่ห้ามปรามเลยถ้ามั่นใจก็ทำได้เลยยิ่งทำให้แฟนบอลได้ตะลึงและประทับใจเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้น แน่นอนครับสองปีแรกของครัฟฟ์ทำให้บาร์เซโลนากระโดดจากอันดับหกมาอยู่อันดับสองในซีซั่นหนึ่งเก้าแปดแปดและหนึ่งเก้าแปดเก้าครับ และอันดับสามในฤดูกาลหนึ่งเก้าแปดเก้าและหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ครับ และในที่สุดเมื่อทีมทั้งหมดลงตัวทุกคนเข้าใจแผนของครัฟฟ์ทำให้บาร์เซโลนาก้าวไปสู่แชมป์ลีกได้สำเร็จในซีซั่นหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ถึงหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับ และจากนั้นมาก็ไม่มีอะไรหยุดครัฟฟ์ได้อีกบาร์ซ่าได้แชมป์ลีกอีกสามหนติดกันรวมเป็นคว้าแชมป์ลีกสี่สมัยซ้อนครับ นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรที่คว้าแชมป์ได้ติดกันถึงสี่หนขนาดนี้นะครับการคว้าแชมป์ลีกสี่สมัยมันทำให้คนเชื่อว่าแนวทางของครัฟฟ์คือแนวทางที่ถูกต้องของสโมสรถ้าอย่างนั้นเมื่อเห็นกันชัดๆแล้วว่าแนวทางของครัฟฟ์มันถูกต้องเนี่ยทำไมไม่ยึดเส้นทางนั้นเป็นหัวใจหลักของสโมสรซะเลยล่ะ สุดท้ายครับครัฟฟ์ก็แยกทางกับบาร์เซโลนาในปีหนึ่งเก้าเก้าหกครับหลังจากมีความขัดแย้งกับประธานสโมสรและพลาดแชมป์ลีกมาสองปีติดต่อกันครับซึ่งจากนั้นครัฟฟ์ก็เลิกทำงานไปเลยครับทั้งๆที่มีอายุแค่สี่สิบเก้าปีเท่านั้นคือยังสามารถคุมทีมได้อีกสิบ สิบปีเลยนะครับแต่เขาก็เลือกที่จะไม่เป็นโค้ชสโมสรไหนเลยครับ โยฮัน ครัฟฟ์เป็นคนวาดภาพบนวิหารแห่งนี้และโค้ชที่จะมาคุมบาร์เซโลนาก็มีแค่สองทางเลือกคือคุณจะใช้แผนของเขาต่อหรือจะเอาแผนของเขามาประยุกต์ทำให้ดีขึ้นเป๊ป กวาร์ดิโอลากล่าวครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับชอบแนวการเล่นติกิตาก้าของบาร์เซโลนาไหมครับมาร่วมแชร์กันใต้คอมเมนต์คลิปนี้หน่อยนะครับและขอฝากช่องนิทานลูกหนังนะครับที่จะนำเรื่องราวของโลกฟุตบอลนะครับมาเล่าให้พวกท่านได้ฟังกันยังไงก็ขอฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ตามช่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ